สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนแห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้เนี่ย คุณก็จะได้รู้ว่าคู่ของคุณคนที่คุณคบหาดูใจอยู่ในช่วงเวลานี้ เขาจะเป็น คนที่คุณจะร่วมฉลองวันวาเลนไทน์ในปีนี้และปีหน้าถัดไป ได้อีกหรือไม่นะคุณก็จะได้รู้คำตอบว่า แนวทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไร พลังงานของไพ่เก้าถ้วยเป็นตัวบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ที่ดูภายนอกที่คนเขามองเข้ามานะ ในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ดูเหมือนว่า คุณทั้งคู่ มีความรักมีความมั่นคงที่ดีนะเป็นคู่รักที่ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ทีนี้พลังงานของไพ่ คิงถือดาบแล้วก็ไพ่เดอะซันที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวเนี่ย ก็บ่งบอกให้รู้ถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย อาจจะมีใครบางคนที่ ถูกเอาเปรียบในความจริงใจหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะ มีการสร้างภาพนะ การทำดีหรือร้ายของเขาเนี่ยเพื่อควบคุมสถานการณ์เพื่อควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เพื่อ ที่จะ เรียกร้องให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ ก็คือเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า เขาใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะของคู่ครองในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นะแล้วก็ สิ่งที่เขา รู้ตัวว่าเขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เขารับปากกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยว่าเขาจะ ปรับเปลี่ยนตัวเขาเอง นะเพราะว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ย มันสิ่งที่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยปฏิบัติต่อกัน บางครั้งมันก็เป็น ชนวนของปัญหาที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยรู้สึกหนักใจนะจึงมี พลังงานของไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา เหมือนบอกให้เรารู้เป็นในๆว่า มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณพยายาม มองข้ามหรือว่าพยายามที่จะไม่พูดถึงเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยได้ไปต่อ เพราะว่าพลังงานของไพ่เก้าเหรียญเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกันมานานนะคุณก็มีทรัพย์สินร่วมกันมีสินสมรสมี ผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้ร่วมกันแล้วก็ความที่คุณ ช่วยเหลือ ดูแลกันมานะคุณอาจจะมีภาระ หน้าที่ภาระสัญญาอะไรบางอย่างที่คุณยังต้อง พึ่งพากันที่คุณยังจะต้อง พยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยได้ไปต่อในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ เอาแต่ใจ นะ แล้วก็อาจจะปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอย่างไม่เป็นธรรมเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษเพราะเขาคิดว่าเขาเนี่ยอยู่ในฐานะที่ถือไพ่เหนือกว่านะ ในคำทำนาย ของไพ่ชุดนี้เนี่ย บางทีอาจจะบ่งบอกไปถึงในเรื่องของ ความสัมพันธ์ในครอบครัวบุตรบริวารด้วยก็ตาม ไม่ใช่แต่เฉพาะในเรื่องของ ความรักที่เป็นแบบชู้สาวนะอันนี้เนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูแล้วคุณก็อาจจะเป็น ผู้ใหญ่เป็นคุณแม่คุณพ่อที่แบบว่า ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่คุณอาจจะมามีปัญหาในเรื่อง บุตรบริวารอันนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวมแต่พอผู้จัดมองเห็นผู้จัดก็เลยต้องพูดถึงให้คุณได้รู้นะว่า เรื่องราวต่างๆความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยก็อาจจะออกมาในลักษณะนี้ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงแม้คุณรู้ว่าคนคนนี้เนี่ย ยากที่จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณให้ไปนะความรักความจริงใจบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้กลับมาในรูปแบบเดียวกันคนคนนี้อาจจะมองข้ามหรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ได้มอบให้ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย หมายความว่าคนคนนี้เนี่ย อาจจะหลงลืมตัวเองนะอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร กับคนใกล้ตัว กับคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อเขาแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ตอนเนี้ยที่คุณ มีอยู่ในช่วงเวลานี้ นะคุณให้ผลประโยชน์ กับอีกฝ่ายหนึ่งหรือการที่คุณอยู่ตรงนี้ด้วยความซื่อสัตย์ทำหน้าที่ของคุณ แต่บางครั้งเนี่ยนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ หลงลืมหน้าที่ของตนเองนะแล้วก็อาจจะมีการ กดดันหรือว่าทำอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติกัน เนี่ยเรื่องราวลักษณะนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์ ทีนี้พลังงานของไพ่ The Justice เนี่ย บวกกับไพ่ The Magician ก็เป็น สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าใครบางคนในเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่พูดเขาเลือกที่จะไม่ ปริปากเรียกร้องอะไรจากคุณเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่ใน ฐานะที่ เสียเปรียบหรือเขารู้ว่าคุณเนี่ยคงอาจจะไม่รับฟังหรือคุณอาจจะไม่เห็นใจเขาก็ได้เพราะว่าถ้าคุณเป็นตัวแทนของไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณมองไม่เห็นหัวใครเลยนะไม่ว่าคนคนนั้นจะมีผลประโยชน์ให้กับคุณไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะรักคุณก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ดึงสติของตัวคุณเองกลับมา โดยเฉพาะ ไพ่ The Justice เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบตัวคุณเองหนึ่งนะในด้านความหมายสองหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย เขาเริ่มที่จะ ชั่งใจแล้วว่าการที่เขาจะอยู่ตรงนี้กับใครบางคนแล้วเขาจะต้องเสียเปรียบหรือถูกปฏิบัติอย่าง ไม่เป็นธรรมหรือว่าถูกปฏิบัติอย่างไร้ค่า นะเพราะใครบางคนเนี่ยอาจจะเผลอเลอ ด้วยการที่ว่ากดอีกฝ่ายหนึ่งให้ลงต่ำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดีขึ้นดูรู้สึกว่าสูงส่งขึ้น เหมือนเป็นการ ไปเพิ่มอำนาจให้กับตัวเขาเองนะแต่ทีนี้มันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจ มันก็เลยมีสถานการณ์ที่ว่าการที่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนปกติอย่างที่ผู้จัดกล่าวมาตั้งแต่แรกอะนะถึงแม้ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่มันมีปัญหาซ่อนอยู่ มันมีปัญหาที่ซุกไว้แล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่คิดที่จะรับฟังไม่สนใจในความรู้สึกกัน นะ เรื่องราวลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันตรงกับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติต่อกันในลักษณะนี้ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ใครบางคนเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขามีโอกาส ที่จะออกจากตรงจุดนี้เขามีความมั่นคงพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง เขาไปจากคุณทันที แล้วพลังงานของไพ่ The Magician เนี่ย ก็บอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่ คุณทำหรือว่าคุณปฏิบัติกับคนรอบข้างเนี่ย คุณก็จะได้รับกลับมาในรูปแบบนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเจ้าเล่ห์หรือว่าคุณคิดที่จะต้องได้เปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลา ใครบางคนในเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ทำแบบนั้นกับคุณก็ได้นะแต่ คุณอาจจะเสียคนดีๆคนนี้ไป เขาอาจจะไม่ตอบโต้คุณในลักษณะเดียวกันเพราะว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคน เป็นตัวแทนของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Magician คนคนนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ไหวเขาออกจากตรงจุดนี้เนี่ย เขาจะอยู่รอดกับทุกสถานการณ์เพราะพลังงานของเขาเป็นไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Justice หมายความว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอดทนซื่อสัตย์ในหน้าที่แล้วเขาก็ชั่งใจอะว่า เขาควรที่จะอยู่หรือไปแล้วมันคุ้มไหมกับการที่จะอยู่ตรงจุดนี้ให้ใครบางคนเนี่ยกดขี่ข่มเหงเขานะ นั่นก็คือสิ่งที่เขากำลังชั่งใจแล้วคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ล้อเล่นนะเขาจะไม่ทำ แบบเดียวกับที่คุณทำกับเขา เพราะว่าอันนั้นไม่ใช่ตัวตนของเขาแต่คนคนนี้เด็ดขาดเพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ The Justice ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาทนไม่ไหวถ้าเขาคิดที่จะไปจากคุณเขาไปทันที แล้วสิ่งที่คุณทำกับเขาอะนะ มันจะผลักดันให้เขากลายเป็นคนที่ ใจดำแล้วก็กลายเป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดสิ่งที่เขาเคยยอมคุณสิ่งที่เขาเคยอลุ่มอล่วยกับคุณตอนนี้เนี่ย เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคุณแล้วเขาพร้อมที่จะ ทำตัว เย็นชาแล้วก็ทำให้คุณรู้เลยว่าเขาไม่โอเคกับสิ่งที่คุณปฏิบัติกับเขานะอันนี้ก็คือในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องระวังถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะไม่แสดงออกให้คุณได้รู้แต่การที่คุณได้เข้ามาดู คำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยคุณก็ได้รู้แล้วแหละว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาคิดยังไงกับการทำตัวของคุณการที่เขาถูกคุณเนี่ย ปฏิบัติกับเขา นะแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูด หรือว่าไม่เรียกร้องอะไรก็ตามแต่เขารู้ว่า ความคิดแล้วก็เจตนาของคุณเนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนคุณไม่ได้นะเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวเขาเองเขาเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเขาให้โอกาสคุณมา มากพอที่จะรู้แล้วว่าคุณไม่เปลี่ยนนะ ทีนี้คุณก็ต้องมาตรวจสอบความต้องการของตัวคุณเองแล้วคุณก็มาดูว่า คุณยังต้องการที่จะรักษาคนคนนี้เอาไว้ไหมนะถ้าเกิดว่า เขาคือคนที่ดีแล้วก็จริงใจแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าเขายอมคุณมาตลอดเขา พยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับคุณแต่กลายเป็นว่า คุณกลับคิดว่าเขาเนี่ย จนตอกหรือยังไงเขาก็ต้องอยู่กับคุณเขาก็ต้องทนคุณอันนี้เนี่ยคุณเข้าใจผิดนะถ้าเกิดว่าคุณได้ดู คำทำนายของไพ่ชุดนี้คุณได้รู้ความหมายที่ผู้จัดพยายามที่จะอธิบายให้คุณได้ฟัง ความหมายของไพ่แต่ละใบด้วยความซื่อสัตย์แล้วไม่ได้อคติกับคุณนะแล้วผู้จัดเนี่ยก็มีความปรารถนาดีกับคุณเช่นเดียวกับพลังงานของไพ่ทาโร่ที่เป็นไพ่ที่เบื้องบนเนี่ยเขาต้องการสื่อสารให้กับคุณให้คุณได้รู้ แล้วอยากจะบอกให้คุณได้รู้ไว้ว่าคุณน่ะคือคนที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายทำเขาหรือเขาเป็นฝ่ายทำคุณ คุณทั้งคู่เนี่ยคือคนที่เบื้องบนเขามองคุณอยู่นะแล้วเขาต้องการให้คุณทั้งคู่เนี่ย รักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้ไว้เพราะว่าในอนาคตเนี่ย คุณยังต้องอาศัยซึ่งกันและกันแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหมดคนคนนี้ไปเนี่ย ความที่คุณหลงตัวเองความที่คุณมีอำนาจเนี่ยตอนนี้คุณจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะคุณจะไปทำไอ้นิสัยแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้เลยมีคนคนนี้คนเดียวที่เขายอมคุณนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนเนี่ยอยากให้คุณน่ะนำเอากลับไปทบทวน แล้วก็ปรับเปลี่ยน พฤติกรรมความคิดของคุณสมัยก่อนที่จะ ไม่เหลือใครนะไม่เหลือคนดีๆที่อยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะคนที่ซื่อสัตย์กับคุณนะเขาไม่ใช่คนจนตอกหรอกนะ คุณต้องคิดใหม่แล้วคุณต้องดูด้วยว่าถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีเขาเนี่ย คุณจะอยู่ได้ไหมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบน ต้องการฝากเอาไว้ให้คุณเนี่ยได้นำกลับไปคิด แล้วถึงแม้ว่าพลังงาน ความหมายของไพ่เนี่ยอาจจะออกมาในด้านลบแต่ขอให้คุณเนี่ยมองไปในด้านบวกว่าคุณเนี่ยโชคดีแล้วที่ได้เข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้เพราะว่า คนคนนี้เนี่ยคนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยคือคนที่สำคัญสำหรับคุณนะ แต่การกระทำของคุณเนี่ยอาจจะผลักดันให้เขากลายเป็นคนที่ใจดำเพราะว่าในเมื่อเขาเจอการกระทำในรูปแบบที่คุณทำกับเขาเนี่ย เขาก็ซึมซับไอ้สิ่งเหล่านั้นจากคุณเขาก็เลยเหมือนกับว่า ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วไม่ต้องมานั่งทำดีในเมื่อคุณทำแบบนี้กับเขาเขาก็ทำแบบนี้กับคุณให้คุณได้รับบทเรียน อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลย ผู้จัดก็หวังว่าคุณคงใช้คลิปวิดีโอนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และถ้าเกิดว่าคนคนนี้คือคนที่รักคุณ คนที่มีค่าสำหรับคุณ ก็ปฏิบัติกับเขาด้วยความรัก แล้วก็เห็นคุณค่าในกันและกัน คนคนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณในวันวาเลนไทน์นี้ ปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วย ก็ขอให้คุณโชคดี และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับตัวคุณ หรืออาจจะมีประโยชน์กับใครบางคน กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าคุณต้องการดูดวงเพิ่มเติมเป็นการส่วนตัว ผู้จัดก็ไม่ได้คิดค่าดูอะไร เพียงแต่ว่าคุณอาจจะสนับสนุนรายการของผู้จัดด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีรูป S ตรงกลางนั่นน่ะ คุณก็บริจาคตามศรัทธาของคุณเลย เหมือนเป็นการสนับสนุนรายการของผู้จัดเนี่ย แล้วผู้จัดก็จะเปิดดูไพ่เพิ่มเติมให้คุณ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะรู้ในคลิปวิดีโอนั้นๆ ก็ให้คุณทักเข้ามา ก็ขอขอบพระคุณนะคะ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ